บัดนี้ก็มาเบิ่งต่อ วางท่อ PE ก็น่าจะล้อมรอบพอดี แต่ก็ยังเหลืออยู่ เมื่อกี้นี้ตกสระ โอ้ย โดดข้ามฮ่อง อันนี้ก็คิดว่ามันสิพ้น ตกลงไปกลางสระ โอ้ เจ็บอีกแล้วมื้อนี้ แต่เก่าคือจั่งดองได้อยู่ ว่ามื้อนี้คือจั่งกองบ่ได้หรือว่าเฮ็ดงานหลายแล้วเมื่อยบ่วะ ยังท่อ PE ยังส่ำนี้ล่ะ คันแม่นอันนั้นก็เพื่อยืดเพื่อหยังได้ก็ ม้วนหนึ่งก็ 100 เมตร 100 เมตร ก็น่าสิได้คือว่าอยู่ละ 100 เมตร อันนี้ก็ปาเข้าไป 60 70 80 น่าจะ 100 เมตร ได้อยู่ ม้วน PE นี่ ได้อยู่ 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 เดี๋ยววางก่อนว่ามัน วางเบิ่งก่อนว่ามันได้ส่ำใด มันสิ วางเบิ่งระบบน้ำหยดแล้วก็สิปลูกต้นไม้ ก็สิปลูกไปเบิด แล้วก็สิค่อยให้มันอึด ยามบ่อยู่ ยามลงไปก็ให้มันได้มีน้ำหยด คันฝนบ่ตกก็มันยังได้อยู่ได้กินไปเรื่อยๆ มันก็สิโออยู่ ถ้าบ่เฮ็ดไว้นี่ตายคักๆ ฝนตกโดนๆ จึงตกถึงแบบนี้สิ โอ้ย แย่ๆ บ่ได้ดอก ปลูกไว้ตายถิ่มหมด โอ้ย เจ็บเด้บาดนี้ เจ็บ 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 หาเรื่องแล้ว อ้าว พุ้น หมากม่วงลุงผู้กองก็ใกล้สิได้กินแล้วเด้อ เมื่อวานนี้ช่างเนตรเพิ่นมาก่ออันนี้ให้ ก่อว่าสิเฮ็ดห้องเก็บของ ตัวนี้ ของเอามามีแต่ของฮ้างทั้งหมดนะ ของฮ้างเต็มอยู่ นี่ของฮ้าง สะสมของฮ้าง นี่ นี่ ก่อขึ้นนี่ สิเซ็ตตาข่าย ใส่ตาข่ายนี่แล้วก็มุงหลังคา มุงหลังคาก็สิได้เอาของเข้ามาเก็บไว้ ล็อกนี้ เฮือนมันหกละ มีแต่ของห้างทั้งหมด แล้วก็แท่งนี้ก็ใส่แหน่ แล้วก็สิเฮ็ดระบบน้ำหยดนี่ล่ะ ใส่สวนนี่ล่ะไว้ เฮ็ดน้ำหยดแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำหยดใส่สวนนี่ล่ะ ยามบ่อยู่ ยามอยู่ก็ใส่ไปนำกันนี่ล่ะ แต่ว่าโซลาร์เซลล์นี่มันสิจักโมงมันสิไหลนี่ ซ่อมๆ มึงนี่ แดดมันสิ เบิ่งปลายน้ำหยด ปลายน้ำอยู่ มันสิจักโมงมันจะสิไหลให้ แผงเดียว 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 สองแผงก็ได้อยู่ ยังบ่เชื่อใจปั๊ม ยังบ่เชื่อใจปั๊ม โอ้ย บรรยากาศคักขนาดเลย หลงใหลแล้ว อยากมาอยู่บ้านแล้วล่ะ เจ้า เอาแค่นี้ละ ได้ยินเสียงไก่หันละ โอเค โอเค ตามตัวนี้